ครับก็กลับมาสู่ ภาคเช้าในช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายของภาคเช้าก็จะเป็นหัวข้อการพัฒนาเครื่องมือประเมิน literacy นะครับ โดยเภสัชกรหญิงปารวี มันสุ่มครับ ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เล่าประสบการณ์ที่เคยร่วมสร้างความรอบรู้กับท่านอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการสร้างความรอบรู้ก็คือท่านอาจารย์ชนวนทองธนสุการนะคะ ก็ที่ลงไปทำกันก็คือเราลงไปทำที่พื้นที่นำร่อง2ตำบลนะคะ ก็คือที่รพสต.ร่องตาทีอำเภอลานสักแล้วก็ที่รพสต.ทุ่งโพอำเภอหนองฉางค่ะ ประเด็นที่จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังในวันนี้ก็จะมี 3 ประเด็นด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็เป็นการพัฒนาประเด็นสื่อสารหรือที่เรียกว่า Key Message นะคะ ประเด็นที่ 2 คือการพัฒนาเครื่องมือในการประเมินความรอบรู้นะคะ แล้วก็ประเด็นที่ 3 เป็นการพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารประเด็นสื่อสารนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า Key Message นะคะ หัวข้อแรกก็คือเรื่องการพัฒนาประเด็นสื่อสารหรือว่า Key Message นะคะ Key Message ก็คือถ้อยคำหรือว่ารูปภาพหรือว่าอะไรก็ตามที่เราต้องการจะสื่อสารให้กับประชาชนได้รู้นะคะ โดยวัตถุประสงค์ของการมีประเด็นสื่อสารเนี่ยก็คือเพื่อที่ว่าเมื่อเราสื่อสารไปแล้วนะคะ ประชาชนจะยังสามารถจดจำข้อความหรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารกลับไปติดตัวไปได้นะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยของเราที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้หรือที่เราคิดว่าเราทำความรอบรู้แล้วก็ตามนะคะ เราก็จะไม่เคยมีประเด็นสื่อสาร เลยว่าเราจะต้องการสื่อสารเรื่องอะไร ก็คือ ข้อมูลที่เราต้องการให้เนี่ยคือเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็คือ คนที่รับฟังเนี่ยก็อาจจะจับประเด็นแล้วก็สกัดออกมาเป็นสิ่งที่เขาจะสามารถนำไปใช้ไม่ได้นะคะ การมีประเด็นสื่อสารก็คือเพื่อที่จะช่วยในส่วนนี้นะคะ ในตอนที่เราทำนะคะ เรื่องการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่ที่ เภสัชกรอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากนะคะ ในตอนแรกที่เราต้องทำประเด็นสื่อสารในเรื่องนี้นะคะ เราก็ต้องไปสืบค้นข้อมูลทางวิชาการก่อนนะคะ ว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ จากการที่เราไปรีวิวบทความวิจัยหรือว่าวิชาการต่างๆนะคะ เราก็จะได้ ปัจจัยเสี่ยงมาทั้งหมด 3 ด้านด้วยกันนะคะ ก็คือมี host agent แล้วก็ environment นะคะ ในส่วนของ host ก็คือเป็นตัวผู้ป่วยเองนะคะ แล้วก็จะพบว่าจะมีกลุ่มคนที่ภูมิต่ำนะคะ ที่จะสามารถติดเชื้อได้ง่ายนะคะ เป็นกลุ่มไหนบ้างนะคะ ก็จะมีในกลุ่มเด็ก กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นผู้ป่วยเรื้อรังนะคะ อย่างเช่นเบาหวาน โรคไตนะคะ หรือว่า โรคอ้วนนะคะ หรือว่าเป็นคนท้องนะคะที่หรือว่ากลุ่มคน 608 นะคะ ที่ฝั่งสาธารณสุขใช้กันนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ก็อย่างเช่นผู้ป่วยโรค SLE นะคะ หรือว่าผู้ป่วย HIV นะคะ แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่มีการติดอุปกรณ์กลับบ้านนะคะ อย่างเช่นการใช้สายสวนหรือว่าผู้ป่วยฟอกไตนะคะ ก็จะเสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายค่ะ แล้วก็สำหรับกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ก็อย่างเช่น คนที่กินอาหารสุกๆดิบๆนะคะ หรือว่าติดเชื้อแล้วไม่ยอมไปรักษานะคะ หรือว่ารักษาโรคติดเชื้อไม่ครบกำหนดนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่กินเหล้าสูบบุหรี่หรือว่าใช้สารเสพติดค่ะ แล้วก็สำหรับกลุ่มอาการเสี่ยงนะคะ ของคนที่จะติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มอาการมีไข้หนาวสั่นเหนื่อยง่าย ซึมลงกินข้าวได้น้อยลงคลื่นไส้อาเจียน มีแผลปวดบวมแดง แล้วก็มีปัสสาวะที่ลดลงนะคะสำหรับ agent ที่จะทำให้มีผลต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ก็คือในเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะที่ไม่สมเหตุผลนะคะ ทั้งในฝั่งของคนในสัตว์แล้วก็ในพืชนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ส่งผลให้คนภูมิต่ำนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ผสมสเตียรอยด์ต่างๆค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นเชื้อก่อโรคที่ดื้อยานะคะ แล้วก็ในฝั่งของ environment ก็คือการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่สะอาดนะคะ อย่างเช่น ดิน น้ำ อากาศ มูลสัตว์ สารเคมี หรือว่าขยะเนี่ยก็เป็นปัจจัยแวดล้อมนะคะ ที่จะทำให้คนเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดได้ค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลทางวิชาการมาชุดหนึ่งแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะต้องมาวิเคราะห์สถานการณ์ในพื้นที่ของเราก่อนนะคะ ว่าปัญหาที่เราเจอในพื้นที่เนี่ย ปัจจัยเสี่ยงมันเหมือนกับในวิชาการที่เราได้ไปรีวิวมาหรือเปล่านะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อทบทวนข้อมูลปัญหาของพื้นที่ในจังหวัดเรานะคะ ก็จะมีเรื่องเรามีแนวโน้มของอัตราการ sepsis จากเชื้อ community เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็มีอัตราการดื้อยาต้านจุลชีพที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ แล้วก็เรามีปัญหายาในชุมชนนะคะ อันนี้ก็เป็นจากการสำรวจของ พี่ๆนะคะที่อยู่ในฝ่ายคบสนะคะ ก็คือในปี 2559 เนี่ยก็ได้ทำการสำรวจนะคะ แล้วก็พบว่ามีการใช้สเตียรอยด์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยจนเกิดอาการไม่พึงประสงค์นะคะจำนวน 45 รายนะคะ แล้วก็เราเก็บตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่เสี่ยงจะปนเปื้อนสเตียรอยด์นะคะ ทั้งหมด 218 ตัวอย่างนะคะ เราพบว่าปนเปื้อนสเตียรอยด์ถึง 77 ตัวอย่างนะคะ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 35 นะคะ แล้วต่อมาในปี 2565 นะคะ แล้วก็ทำการสำรวจอีกครั้งนะคะ แล้วก็ยังพบว่ายังมีครัวเรือนที่ใช้สเตียรอยด์อยู่จำนวน 66 หลังคาเรือนนะคะ คิดเป็นร้อยละ 11% นะคะ นอกจากในฝั่งปัญหายาในชุมชนที่เราสำรวจพบแล้วนะคะ ของจังหวัดอุทัยธานีเรายังเคยได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะ ในปี 2565 นะคะ เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ว่าพบผู้ป่วยเคส septic shock นะคะ ที่อยู่อำเภอลานสักนะคะ แล้วก็เสียชีวิตจากการรับประทานยาผงจินดามณีติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน 3 เดือนค่ะ ซึ่งเราได้รับตัวอย่างนะคะ แล้วก็นำไปตรวจทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็พบว่าในยาผงจินดามณีเนี่ยมียาเด็กซ่า เมทาโซนแล้วก็ยาไพร็อกซิแคมผสมอยู่ค่ะ เราก็จะได้ข้อมูล 2 ชุดแล้วนะคะ ก็คือข้อมูลจากงานวิจัย วิชาการแล้วก็จากสถานการณ์ในพื้นที่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องไปยืนยันข้อมูลในชุมชนนะคะว่า เคสผู้ป่วย sepsis จริงๆในจังหวัดเราอะค่ะ มีปัจจัยเสี่ยงตามที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นไหมนะคะ อันนี้เราก็ทำการเยี่ยมผู้ป่วย ติดเชื้อในกระแสเลือดทุกเคสนะคะ ที่เขาสะดวกให้เราไปเยี่ยมนะคะ เราไปเยี่ยมเราก็พบว่า คนที่เป็น sepsis ในจังหวัด ของเรานะคะ ที่อยู่ในพื้นที่นำร่องทั้งสองตำบลเนี่ย มีเคสที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็มีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่มีแผลกดทับนะคะ มีผู้ป่วยที่ใส่สายสวนปัสสาวะนะคะ แล้วก็มีคนที่เป็นโรคร่วมที่ทำให้ภูมิต่ำก็คือเป็นโรคเบาหวานแล้วก็โรคไตเรื้อรังนะคะ แล้วก็มีพบการกินน้ำสมุนไพรที่ผสมสเตียรอยด์นะคะ จน sepsis แล้วก็เสียชีวิตค่ะ แล้วก็พบคนที่กินอาหารดิบนะคะ ก็คืออาหารประเภทลู่ลาบเลือดนะคะ แล้วก็พบการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่สะอาดก็คือเป็นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวนะคะ เป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้วก็ไปสัมผัสกับการตักส้วมอะค่ะ คือเขาถ่ายส้วมเองก็คือตักส้วมออกจาก ส้วมเองอะค่ะ ก็เลยทำให้เขาติดเชื้อนะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่เสียชีวิตก็คือติดเชื้อแล้วก็รักษาไม่ต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังได้ไป แลกเปลี่ยนเรียนรู้ case study กับ Service Plan Sepsis นะคะ ก็คือใน Service Plan เนี่ยเขาก็จะเอาเคสของคนที่เสียชีวิตจาก sepsis มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เพื่อหาทางป้องกันนะคะ ก็คือพบว่าสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้คนเสียชีวิตจาก sepsis เนี่ยก็คือเข้ารับการรักษาช้าค่ะ ก็คือผู้ป่วยไม่รู้ตัวว่าเป็น sepsis กว่าจะไปโรงพยาบาลก็คือนานแล้วนะคะ ก็คือทำให้การรักษาไม่ทันนะคะ แล้วก็อีก อันนึงก็คือได้รับการรักษาที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็คือผู้ป่วยอาจจะไปรับการรักษาที่อื่นมาก่อนที่จะมารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลจากทั้ง 3 ส่วนนะคะ เราก็จะสรุปออกมาเป็น ฉบับร่าง Key Message ของเรานะคะ ก็จะมีประเด็นที่ต้องการสื่อสารทั้งหมด 3 ประเด็นนะคะ ก็คือเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เสี่ยงทำให้ติดเชื้อได้นะคะ ก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่กินแล้วภูมิต่ำหรือว่ากินแล้วทำให้เชื้อดื้อยานะคะ ประเด็นที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องการเลือกยาได้ใช้ยาเป็นแล้วก็ภูมิไม่ต่ำนะคะ ประเด็นที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของกลุ่มอาการ กลุ่มคนภูมิต่ำแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ไม่สะอาด แล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ เมื่อเราได้ฉบับร่างของ Key Message ของเราแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเราก็ต้องนำ Key Message ที่เรา สกัดออกมาจากสิ่งที่เราไปเรียนรู้มาจากพื้นที่นะคะ ออกมาเป็นประเด็นสื่อสารนะคะ แล้วก็ต้องไปทดสอบว่าข้อความเหล่านั้นที่เราคิดขึ้นมาแล้วอะค่ะ เราสามารถสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจได้ตรงกับที่เราต้องการจะสื่อสารหรือไม่นะคะ ซึ่งผลจากการทดสอบนะคะ เราไปทดสอบกับประชาชนในพื้นที่วิจัยนะคะ ทั้งหมดจำนวน 30 คนนะคะ โดยทดสอบกับคนที่ต่างเพศ ต่างกลุ่มวัย แล้วก็ต่างกลุ่มอาชีพนะคะ เพื่อดูแนวโน้มของการสื่อสารค่ะ ผลจากการที่เราไปทดสอบประเด็นสื่อสารนะคะ เราพบว่าข้อความที่เราต้องมีการเพิ่มถ้อยคำนะคะ ก็คืออย่างเช่นคำที่เราใช้ว่าภูมิต่ำค่ะ บางคนเข้าใจคำว่ากดภูมิมากกว่านะคะ ก็ต้องมีการขยายคำนี้เพิ่มไปค่ะ อย่างเช่นคำว่าพร่ำเพรื่อนะคะ เราอาจจะต้องขยายด้วยคำว่ากินบ่อยกินนานเพิ่มไปด้วยค่ะ แล้วก็คำว่ารพสตนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ยังเข้าใจคำว่าสถานีอนามัยมากกว่าค่ะ แล้วก็มีบางข้อความที่เราจะต้องปรับถ้อยคำนะคะ อย่างเช่น โรคภูมิแพ้ตัวเองหรือว่า SLE ที่เราใช้นะคะ ประชาชนจะใช้คำว่าโรคพุ่มพวงมากกว่าค่ะ แล้วก็อย่างคำว่าเคมีบำบัดนะคะ ถ้าพูดว่าคำว่าคีโม ประชาชนจะเข้าใจได้ง่ายกว่าค่ะ แล้วก็มีบางข้อความที่เราใช้ต้องใช้รูปภาพเพื่อการสื่อสารเพื่อให้สามารถสื่อสารได้เข้าใจตรงกันนะคะ ก็คืออย่างเช่นภาพผลิตภัณฑ์นะคะ ยาผง ยาชุด น้ำสมุนไพร แล้วก็ยาลูกกลอนค่ะ โดยเรานำเทคนิคโฟโตโนเวล่ามาใช้นะคะ ก็คือเรานำเรื่องราวนะคะ เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่พบ การใช้จริงในชุมชนนะคะ มาบอกเล่าแล้วก็สื่อสารผ่านรูปภาพเพื่อให้การสื่อสารของเราเข้าใจได้ตรงกันค่ะ แล้วก็อย่างเช่นการสื่อสารคำว่ายาปฏิชีวนะนะคะเภสัชกรอาจจะต้องการสื่อสารมากว่าสิ่งนี้เรียกว่ายาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อนะคะ แต่จริงๆแล้วประชาชนเกิน50%นะคะ เรียกสิ่งนี้ว่ายาแก้อักเสบค่ะ ฉะนั้นในการสื่อสารก็จะต้องระมัดระวังในการเลือกใช้คำนะคะว่า คนที่เราต้องการจะไปสื่อสารด้วยเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรค่ะ แล้วก็อย่างเช่นการทดสอบความเข้าใจของ การดูเลขทะเบียนผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เอาตัวอย่างเลขทะเบียนผลิตภัณฑ์ของอาหาร แล้วก็ของยานะคะ ไปให้ประชาชนดูแล้วก็ถามว่ารู้จักเลขทะเบียนอาหารไหมอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็รู้จักเลขทะเบียนยาไหมดูตรงไหนนะคะ สรุปก็คือประชาชนไม่ว่าจะเลขทะเบียนอะไรนะคะ เขาก็จะเรียกเหมือนกันว่าเป็นเลขอย.นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่รู้จักเลขอย.แต่ยังไม่รู้จักเลขทะเบียนยานะคะ เมื่อเราไปทดสอบแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ข้อคิดเห็นมาจาก ประชาชนในพื้นที่นะคะว่า คำว่า Key message เนี่ยเขาไม่อยากให้ใช้ เขาอยากให้ใช้เป็นว่าคำสำคัญมากกว่าในการสื่อสาร แล้วก็ให้ เหมือนพูดถึงว่าเป็นคำสำคัญที่พูดกับคนสำคัญเนี่ยค่ะ มันจะได้เหมือนแง่มุมทางด้านความรู้สึก แล้วก็ได้รับการเหมือนว่าเราใส่ใจเขาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องการให้เราใช้คำนี้มากกว่า สรุป Key message ที่เราได้จากกระบวนการที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ ก็จะสรุปออกมาเป็น Key message ทั้งหมด 12 คำนะคะที่เราได้ค่ะคำแรกก็จะเป็นเรื่องยาผงที่ปนสเตียรอยด์กินแล้วภูมิต่ำนะคะคำที่2จะเป็นน้ำสมุนไพรที่ปนสเตียรอยด์กินแล้วทำให้ภูมิต่ำ หรือว่ากดภูมินะคะคำที่3คือยาลูกกลอนที่ปนสเตียรอยด์กินแล้วทำให้ภูมิต่ำคำที่4คือยาชุดที่มีสเตียรอยด์กินแล้วทำให้ภูมิต่ำนะคะ แล้วก็คำที่5ก็คือกินยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาแก้อักเสบพร่ำเพรื่อ ทำให้ติดเชื้อดื้อยานะคะ สำหรับชุดที่2นะคะก็คือเป็นหาเลขผลิตภัณฑ์อย.ได้เช็คเลขอย.เป็นนะคะคำสำคัญที่7คืออาการที่เกิดจากสเตียรอยด์นะคะ ก็คือกินปุ๊บหายปวดปั๊บกินข้าวได้นอนหลับดี หน้าบวมเป็นพระจันทร์มีหนกที่หลัง แล้วก็เท้าบวมกดปุ่มนะคะ คำสำคัญที่8ก็คือถ้ามีอาการที่เกิดจากสเตียรอยด์หรือว่าสงสัยว่าผลิตภัณฑ์มีสเตียรอยด์ปนนะคะ ให้นำไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย หรือว่ารพสต.ค่ะ ขอเลื่อนสไลด์ให้หน่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ สำหรับคำสำคัญชุดที่3นะคะ ก็คือกลุ่มอาการหรือกลุ่มคนที่ภูมิต่ำแล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่สะอาด จะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะคำสำคัญที่9ก็คือเราสื่อสารว่ากลุ่มคนภูมิต่ำที่จะติดเชื้อได้ง่าย ก็มีกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มที่มีโรคประจำตัว กลุ่มที่เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือว่าโรคพุ่มพวงนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่เป็นมะเร็งแล้วก็ได้รับยาเคมีบำบัดหรือว่ายาคีโมค่ะคำที่10 ก็คือทุกคนที่มีอาการใดอาการหนึ่งดังข้อต่อไปนี้ให้สงสัยติดเชื้อในกระแสเลือดและรีบไปโรงพยาบาลนะคะ ก็คือมีแผลบวมแดงร้อน มีไข้หนาวสั่น เหนื่อยง่ายซึมลง หายใจเร็วผิดปกติ คำสำคัญที่ 11 นะคะ ก็คือการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่สะอาด ดินน้ำอากาศสารเคมีมูลสัตว์ การขับถ่ายนอกส้วมจะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ แล้วก็คำสำคัญที่ 12 ก็คือพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดได้แก่ การกินอาหารดิบ แล้วก็การไม่ยอมไปรักษา หรือว่ารักษาไม่ครบตามแนวทางของแพทย์นะคะ อันนี้ก็เป็น Key Message ที่เราใช้ในตำบลทุ่งโพนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามแม้ว่าเราจะมี Key Message ที่เป็นแกนกลางอยู่แล้วค่ะ แต่สำหรับในตำบลทุ่งโพกับในตำบลร่องตาที Key Message เหล่านี้ก็จะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าอย่างของร่องตาทีจะมีทั้งชุมชนที่เป็นชุมชนไทยอีสานแล้วก็ในชุมชนไทยค่ะ ซึ่งคำสำคัญก็คือจะต้องมีการปรับจากข้อความเหล่านี้ค่ะ ซึ่งการปรับก็มาจากการที่เราลงไปทดสอบ Key Message ในพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ